บทสวดที่6บทสวธรรมจากกบ,บัตวัตนสูตรเอวามีสุตังเอกังสม,มัยยังพระควาภาลานสียังวิหารติอิสิปนัตนตานีมิคธาเยตะตะโะขพควาปัญจะวะัวคีเยพิโุอามันเตสิเทวามพวาีพิขาโวอัตตาปับพระชิเตนะนะเสวิตาพายโยจายังกามีสุกามะสุขันลิกายุโยโคฮีนโนคัมโมปุต โุท oh e ุชานิโกอนาริโยอนนตถะสันหิโตโยจายังอตตากิละมาฐานุโยโคทุกโขอนาริโยอนนตถะสันหิโตเอเตเตพิกเวอุโภอันเตอนุปพัมปะคัมมะมัชชิมาปฏิปทาตถาคาเตนะอภิสามพุทธาจักขุกรณียะนะกรณีอุปะสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติ กตมาจะสาพิกเวมัชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสามพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปะสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัฏฐางกิโกมัคโคเสยยะทีถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปรสัมมาวาจาสัมมากัมมโตสัมมาอาชิวสัมมาวายามสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโขสาพิกเวมัชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธ,ธาจากขุกรณียะนะกรณีอุปสมายอภิญญาญะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติ <c oughs> อีทางโขปะนะพิกเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาลาปิทุกขามาลานำปิทุกขงังโสกะปะลิเทวะทุกขะโทมณัส สูตปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยมปิดชังนะลาภาติตัมปิทุกขงังสังคิเตนะปัจจุป,ปาทานขันธาทุกขาอีทางโขปนาพิกเวทุกขาสมุทโยอริอย,ย,ยสัจจังยายังตันหาโพ,โ,พโนภาวิกานันทิลาคะหะ คะสาหะคตาตัตะตัตาตตพี่นั้นที่นีเสยยาทีทางการมาตันหาภาวะตันหาวิภาวะตันหาอีทางโขงปะนะพิกเวทุกขานิโรโทรอริยสัจจังโยตัสายเยวะตันหายะอาเสสะวิลาคะวิลาวิลาคะนิโรโทรจาโคปานิสิกจัตโคมุติอนาลโยอีทางโขงปะนะพิกเว ทุกขานิโลทาคามิมีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมคโคเสยะทีถังสัมมาทิติสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรรมันโตสัมมาอาชิโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกขังอริยสัจจันติ เมพิขเวปุเพอนานนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาธิยานงอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโฆปณิทานทุกขังอริยสัจจังปรินเยยันติเมพิขเวปุเพอนานนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาธิยางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปณิทานทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติ ปริญญาตันติเมพิกเวปุเพอ,อนันุสุตเตสุธรรมเมสุจักคาาุงอุทปาธิญาังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาฏิอโลโกอุทปาธิ อีทางทุกขะสมุทโยอริยสัจจันติเมพิคเวบุกเพอนันุสุตเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปาธทิยานังอุทัปาะทิปัญญาอุทัปาะทิวิชาอุทปาะทิอาโลโกอุทัปาะทิตังโขปนิทางทุกขะสมุทโยอริยสัจจังปัตปะหาตับพันติเมพิคเวปุกเพอนันุสุตเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาะทิยานังอุทัปาะทิปัญญาอุทัปาะทิวิชาอุทัปาะทิอาโลโกอุทัปาะทิตังโขปนิทางทุกขะสมุทโย อริยสัจจังปหะหีน,นติเมพิกเวปุเพนานุสุเตสุธรรมเมสุจกักกรุุทาปาทิยานามุธาปาทิปัญญาอุธาปาทิวิชาอุธาปาทิอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิ ปีทางทุกขานิโรโออริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนันุสุเตสุธรมเมสุจักคุงอุทัปาทิยานังอุทัปาทิปัญญาอุทัปาะทิวิชาอุทัปาะทิอาโลโกอุทัปาทิตังโขปณิทางทุกขานิโรโทอริยสัจจังชัตจิกาตับพันติเมพิกเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปาทิยานังอุทัปปะทิปัญญาอุทัปาทิวิชาอุทัปาทิอาโลโกอุทัปาะทิตังโขปณิทางทุกขานิโรโทอริยสัจจัง ชัชชิกะตันติเมพิกเวปุเพนานุสุเตสุธรรมเมสุจักกุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิอีทางทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิขเวปุเพนานุสุเตสุธรรมเมสุจักกุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโหปนิทางทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจพาเวตับพันติเมพิขเว ปุเพยนะนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิตังโขปนิทางทุกขะนิโลทคามินนปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมพิกขเวปุเพอนะนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยาังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาฏิยาวากีวันจะเมพิกขเวอเมสุสตูสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตถังวาทสาการังยถาภูตังยานทัสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังพิกเวทะสะัสะเทวะเกโลเกสมาระเกสลัมมะเกสัส,ะสะมะนะ ลามะนิชาปะชายะสาเทวะมะนุสสายะอนุตตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุโทโธปัจจัญญาสิงยะโตจขโเมพิกเวอิเมสุสตุส,ตสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตถังวาทสากาลังยะถาภูตังยานาทัสนังสุวิสุทธังอโหสิอัถาหางังพิกเว <c oughs> สเทวะเกโลเกสม,มะละเกสลัมมะเกสสมณรามะนิชาปชายะสะเทวะมนุสายะอนุตตลังสัมมาสัมโพธิงะภิสัมพุทโตทปัจจัญญาสิงยานันจปะปานะเมทัสนังอุทภาทาิอกุปาเมวิมุติอายะมันติมาชาตินัตถิธา,านิปุนับ พระโบติอิทัมะโวจะพระควาอัตมะนาปัจะะญจวัคียาพิขูพระควะโตภาสิตังอภินันทุงออีมัตมินจะปานะเวยากะละนานัสมิงพันยะมาในอายัดมะโตโกนทันยัตสะวิลชังวิตะมะลังธรรมะมาจาักขุงอุทาปาริยังกินจิสมุทยยธรรม,มังสับพันตังนิโรธธรรมมันติ ปาวัติเตจพระควตาธรรมะจักเกภูมิมาเทวาสัตถมนุษาเวสูงเอตัมพระควตาภารานะสียังอิสิปเตะปะตาณีมิทธาทาเยอนุตรังธรรมะจักกลางปะวัตติตังอัตปะ วัดอปะติวัติยางสามเเนวนาลัมมะเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาลัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัดมินติภุมมานางังเทวานังสัตทางสุตตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธรมนุสาเวสูงจาตุมมหาราธิกานางังเทวานาังสัตทางสุตตวา ตาวะติงสาเทวตาสัทธมนุษสาเวสูงตาวะติงสาเทวานังสัตว er ์ทางสุตตวายามาเทวาสัทธมนุษสาเวสูงยามานางเทวนังสัตว์ทางสุตวะตุสิตาเทวาสัทธมนุษสาเวสุงตุสิตานางเทวานังสัตว์ทางสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุษสาเวสุงนิมมานรตินางเทวนางสัตว์ทางสุตวา ปารานิมิตตะวะสาวัตถีเทวาสัทมนุสสาเวสูงปารานิมิตตะวะสัวัตตินางเทวาสัทังสุตวาลัมมากายิกาเทวาสัทมนุสสาเวสูงเอตามพระวะตาภาลานสียังอิสิปเตนะมิคทาเยอนุตรังธรรมะจักกังปวัตติตังอัปะวัตติยังสมเนีนะวาลัมมเนนะวาเทเวนะวา มาเลนาวาลัมมุนาวาเกนะจิวาโลมิโลกัดมินติอิติหะเตนะาคาเนนะเตมนุสหุเตนะยาวะลัมมะโลกาสัโทโธอภพุคาดฉิอายัจจะทัสะสะหัสสีโลกาทาตุสังกปิสัปปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปะมาโนจะโอราโลโอภาโสโลเกปาตุลหูสิ <c oughs> อติกรรมเมวะเทวานางังเทวานุภาวังอัตโคภะควาอุทานางังอุทานสิอัญญาสิวะตะโพกนทันโยอัญญาสิวัตะโพกน,นโกนทันโยติอิติหิหังอายตมาโตโกนทันยัสสะอัญญาโกนทันโยเตตะวานามังอหูสีติบทส่วนที่7บทส่วนพุทธานุสติ อิติปิโสพัควาอราหังสัมมาสาัมพุทโววิชาจจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลกุริสธรรมมาสารติศาสาเตว่มนุษสานังพุทโธพควาติบทส่วนที่ 8. ธรรมมนุสติสวาขาโตภววะขอ้อตาทำโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสิโกโอปนายิโกปาจตังเวทิตาโพวิญญูหิติ บทสวดที่9สังคานุสติสุปฏิปันโนพวะโตสาวกสังโคชุปฏิปันโนพวะโตสาวกสังโคยายปฏิปันโนพวะโตสาวกสังโคสามีจิปฏิปันโนพวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุลิสโบคะลาเอสาะบคาวะโตสาวกสังโคอหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโย,นยอัญชลีกะระ,ะนโยอนุตตะลังปุญญเขตตังโลกัสสาติบทสวดที่10จินดามณีปียังมันตัง จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนางอุปัสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัดชังทัสมิงกินเนวะทัตตาปิยังกันตังสาลีปุตโตพวันตุเมสิทธิลาพังชนานะเยมณีจินดาปียังจะท่านางสัวเพชนาพระหูชนาปียังมะมะ บทสวดที่สิบเอ็ดสักกตวาสักกตวาพุทธะรัตนังอุสถังอุตมังวลังหิตังเทวมนุษย์สานางพุทธเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาบุปะเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังอุสถังอุตมังวลังปาริลาหูปะสามนางธรรมเตชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาบุปะเสมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังอุสถังอุตมังวลังอาหุเนยัางปางหุเนยัางสังฆเตชนะโสธินา นัสันตูปทวาสัพเพโลคะโลคาวูปะเสมตุเตหนึ่งบทสวดที่7พุทธานุสติอิติพิโสภัจาวาอราหังสัมมาสัมพุทโธว,วิชาจารณาสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูอนุตตะโลปุริสธรรมมาสารติสาสาเตวมนุสานังพุทโวภัวาติบทสวดที่8ธรรมานุสติสวกาขาโตขว,วาตาธรรมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนัยิโกปจัจจตังเวทิตตโพวิโยหิติ บทสวดที่9สังคานุสติสุปฏิปันโนเพะวโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนพะวโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนพะวโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพราะว่าโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคาณนาะละปุริสยุคานี่อัตถะปุริสโบคลาเอสาภาควะโตสาวกสังโฆอ้าหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกัลนิโย,อน,ะะนโยอนุตตลังปุญญคเขตังโลกสสาติ บทสวดที่สิบจินดามณีปียังมันตังจินดามณีปียังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปัสันติสเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุปโปเสรษีกินจิเทโวเยสกโกปัจชันทนัสมิงกินเนวาทัตตาปียังกันตังสาลีปโตพระวันตุเมสิทธิ์เราพังชนาและเยมะีจินดาปียังจะ ถ้านางสัพเพชนาพระหูชนาปียังมะมะบทสวดที่11สักกตวาสักตวาพุทธาลัตตนางโอสถัง oh, อ so ุตมังวะลังหิตังเทวมนุษสานางพุทธเตเชนะโสธินาณสันตุปทวาสัพเพทุกขาบูปะเสเมนตุเตสักตวาธรรมาลัตตนางโอสถังอุตมังวะลังปาลีลาหูปะสมานังธรรมเตเชนะโสธินาณสันตุปทวาสัพเพพยาบูปะสเมนตุเต สักรตวาพุทธะรัตะนางโอสถังอุตมังสักรตวาสังฆะรัตะนางโอสถังอุตมังวลังอ้าหูเนยยงปาหูเนยยางสังฆเตเชนะโสธินานัสันตุป,ปัทวาสัพเพโลโลคาวูปะเมมตุเตสอง บทสวดที่เจ็ดพุทธานุสติอิติพิโสปัควาละหังสัมมาสัมพุทธวิชาจารณาสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตะโลกุริสธรรมะสาระทิาสาสเตวมนุสานางพุทธวัควาติ บทสวดที่7ที่8พุทธมานุสติสวาคาโตวาจาธโมสันทิตโกอกาลิโกเอหิปัสิโกโอปัญญโกปัจ,จตังเวทิตาโพวินยูหิติบทสวดที่9สังคานุสติสุปฏิปันโนภพะวโตสาวกสังโคอุชุปฏิปันโนภพราะวโตสาวกสังโคยายาปฏิปันโนภพระวโตสาวกสังโคสามีจปิปฏิปันโนภพระวโตสาวกสังโค ยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัถพุริสโบ,บคลาเอทับเอสาพรวัตโตสาวกสังโคอาหูเนยโยปาหุเนยโยทักคิเนยโยอัญชลีกะละนิโยอนุตรังปุญญเขตตังโลก,กัสาติ บทสวดที่สิบจินดามณีปียังมันตังจินดามณีปียังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปัสันติเินีหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทศมิงกินเนวาทัตตาปียังกันตังสาลีปุโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนานะเยมณีจินดาปียังจะท่านางสัพเพชะนาพระหูชนาปียังมะมะ บทสวดที่สิ11สักกตวาสักกตวาพุทธะรัตนังโอสถังอุตมังวลังหิตังเทวมนุษย์นางพุทธเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาบูปะเสมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวลังปาริลาหูปะสามะนางธรรมเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาบูปะเสมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลังอาหูเนยยงปาหูเนยยางทักขิเนย อาหูเนยยังปางหูงเนยยางสังคเตเชนาะโสธินานัสสันตุปัทวะนัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาบูปสเมนตุเตสบทสวดที่สิบสองพระคาถาชินะบัชชญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานาังจจตุสัจจาสพัง ลสังเยปิวิงสุนาราสาภาตันหังกะลาทยพุทธ,ธาอัทวีสตินายกาสพเพปฏิทิตาไมาหังมัทเกเต,เตมุนิส,สลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุโทธโทธธรรมโมทวิโลจเนสังโคปฏิทิโตไมหังอุเรสัภะคุณากาโลหาทะเยเมอนุรลโธสาลีปุตโตจะทักคีเนโกนทานโยปิภาคัสมิงโมคะลาโนจะวามะเกทักคีเนสวรณีไมหังอาสงอนันทาลาหุลากัสโปจะมหานาโมภาสงวามาสโสตะเก เกชโตปิติภาคัศมิงสุริโยว่าประพังกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิงปุงคโวกุมารกัสโปเทโลมเหสีจิตตวาทโกโซมหังวัฒนีนิจังปฏิฐาสิกุนากะโลปุนโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนัสศีวรีเทลาปัญจอีเมชาตานราเตติลกามะมะเสสาสีติมหามหาเทลาวิชิตาชินาสาวกาเอตาเสติมหาเทลาชิตตะวันโตชิโนระสาชลันตาศิลเตเชนะ อังคามังเคสุสันธิตาระะาตานังปุรโตอาศีทักคีเนทักคีเนเมตสุตตะกังทัชชากังปัชโตอาศีวาเมอังคุลิมาละกังขันท้โมละปริตันจะอาตานาติยะสุตตะกังอากาเฉชธะะนังอาศีเสสาปาการัสสันธิตาชินานาวะละสังยุตตาสัตตปากาลลังกาตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภาหิลัชตุปทวะ อาเสสาวินายางยันตุอนันตะชินาเตชะสาวัาสโตเมสกิเจนะสธาสามพุทธ,ธปัญชเลชินาปัญชาลามาชิมหวิหารันตังมหิเะเลสธาปเรนตุสธะะาปเรนตุมังสเพเตม,มหาปุนิสาสภาอิเจวามันโตสุขุโตสุลโขชินานุภาเวนะชุดชิตุปัทโทธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังคานุภาเวนะชิตาตะลนันตะลานโย ชิตันตลาโยตสัตทธรรมานุภาวะปาริโตจรามิชินะปัญชะเลติ